เปิดคอมเมนต์โซเชียลหลังจากอ่านแล้วโพสต์นี้ตั๊กแตนขอโทษและถูกจับโป๊ะดาราพิมพ์เลยทีเดียวค่ะ และเปิดคอมเมนต์ชาวโซเชียลอ่านแล้วมีโพสต์ถึงตั๊กแตนขอโทษ ถูกจับโป๊ะดาการพิมพ์ แต่กลายเป็นว่าพิมพ์ดราม่าครั้งใหญ่เลยเอง ตั๊กแตนชลดาที่โพสต์เฟซบุ๊กเดือดถึงฟาดตับเตือนเพื่อนๆนักร้องลูกทุ่งนั่นเอง ซึ่งก็ทำให้กลายในการโพสต์นั้นตั๊กแตนนะครั้งนี้ก็มีชาวเน็ตต่างก็ขึ้นทัวร์ลงไปถล่มกันค่าจ๊ะพงนีและเอ็นวิไลเลยทีเดียวทั้งประเทศจนจีนจะได้ออกมาไฮไลท์สดประกาศแตกหักนั่นเองจะไม่ขอยกมือไหว้ขณะที่ตั๊กแตนชลดานั้นก็ได้ออกมาไลฟ์สดเวลาไล่เลี่ยกัน ซึ่งก็ได้กล่าวว่าและเกลียดกันก็เคลียร์กันก็เผชิญเครียดพี่ก็ไม่ซีเรียสหรอกค่ะตามที่สบายใจเลยค่ะ ก็ไม่ได้สนใจในส่วนกันแล้วนั่นเองก็ไม่ได้หายใจตนคอใส่กันนั่นเอง ล่าสุดตั๊กแตนชลดานั้นก็ทักเนื้อแสสังคมที่ไม่ไหวนะจะออกมาขอโทษเอ็นวิไลเลยทีเดียวระบุข้อความว่าเมื่อคืนก็แทบจะไม่ได้นอนไม่หลับเลยค่ะได้กอดย้อนดูไลฟ์ไฮไลท์ของตัวเองและอ่านในความคิดเห็นจากของแฟนๆคลับ รวมไปถึงคนที่เข้ามาดูและไฮไลท์แล้วแต่ก็ต้องรู้สึกผิดหวังกับตัวเองมากๆจึงทำจริงๆนะคะ อย่างที่คนลงมากเกินไปแต่วันนี้แตนก็เลยอยากจะมาขอโทษเอ็นวิไลที่ไปเองนั่นเองที่คิดว่าฆ่าแตนแต่ทั้งที่มีไม่มีปัญหาแต่ควรจะถามถึงน้องตรงๆ แต่แตนก็เสียใจที่ทำให้ย่าของเอ็นร้องไห้นั่นเองแตนก็เพิ่งรู้ว่าเอ็นนั้นเป็นแฟนคลับแตนและร้องไห้เพลงตั้งแต่บ่อยๆ แต่ร้องเพลงมันอาจจะหลุกคลุกคลามกันใหญ่โต ก็เพิ่งรู้ว่าเอ็นนั้นเป็นแฟนคลับของแตนและร้องเพลงตั้งแต่บ่อยๆ และหลังจากนั้นก็ลุกไปกันใหญ่โต นั่นเองแตนก็เลือกที่จะอารมณ์ที่ตัวเองจากการอารมณ์ตัวเองแต่ขอโทษตรงไปตั้งแต่แรก ตั้งแต่ตอนแรกนั้นแตนก็ยอมรับไปเมื่อเปลี่ยนแปลงไปความคิดที่ผิดพลาดเกิดขึ้นแล้วไปไม่ได้